สวัสดีพี่น้องยามเย็นค่ะพี่น้อง เมื่อตอนบ่ายไปวัดมาค่ะเขามีตลาดนัดค่ะพี่น้อง ตลาดนัด วัดสนามคี เขาข้าวต้มมาขายพี่น้องข้าวต้ม สามมัดยี่สิบบาทเองค่ะพี่น้องสามมัดยี่สิบบาท ข้าวต้มค่ะพี่น้อง ซื้อมาสามมัดค่ะสามมัดยี่สิบบาท ข้าวต้ม ข้าวต้มอร่อยค่ะข้าวต้มเขาทำอร่อยค่ะพี่น้อง พี่น้องไอ้วันพฤหัสมันจะมีตลาดนัดในวัดแต่พี่น้อง แต่พี่น้องมีร้านค้าอยู่แค่สามสี่ร้านเองเพราะว่า ไม่ค่อยมีร้านเยอะหรอกมีสามสี่ร้านร้านค้าพี่น้อง คนซื้อก็ เห็นเขาบ่นว่าคนซื้อก็น้อย ก็มีเศรษฐกิจนะเนาะพี่น้องเนาะเศรษฐกิจก็รู้ๆกันอยู่เนาะ ซื้อข้าวต้มมาเนี่ยพี่น้อง ซื้อข้าวต้มมาสามครบ สามครบยี่สิบบาท พี่น้องสามครบ พี่น้องว่าแพงไหมคะ สามครบยี่สิบบาทนี่ค่ะพี่น้อง ข้าวต้มไส้กล้วยค่ะพี่น้องสามครบยี่สิบบาท ค่ะพี่น้อง โอเคพี่น้อง เดี๋ยว เตรียมเข้าครัวทำกับข้าวก่อนนะคะพี่น้อง